Hi กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมเป็น Mercedes-Benz GLA200 นะครับสำหรับคันนี้นะครับได้ทำการเคลือบแก้วใน step Alpha Graphene และติดฟิล์มใสเฉพาะส่วนหัวนะฮะของอาร์กติกด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว Street Fighter Plus นะครับก็พามาดูความสวยงามเรียบร้อยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการติดฟิล์มใสกันรอยหรือเคลือบแก้วนะเราทำการเตรียมผิวก่อนนะครับซึ่งในส่วนของติดฟิล์มใสเนี่ยเราทำการเตรียมผิวอยู่แล้วนะฮะเตรียมผิวขั้นไหนเตรียมผิวขั้นเคลือบแก้วนั่นแหละนะฮะก็เตรียมเหมือนกันเลยนะครับก่อนที่เราจะติดฟิล์มใสเข้าไปแล้วหลังจากติดฟิล์มใสเสร็จนะครับเราก็จะทำการเคลือบบนฟิล์มให้ด้วยอีกหนึ่งครั้งครับเพื่อให้ตัวฟิล์มนั้นนะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นแล้วก็น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยอยู่บนฟิล์มแล้วฟิล์มก็จะเงาเหมือนสีจริงนะครับตอนนี้นะเสร็จสิ้นสวยงามเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะติดฟิล์มใสกันรอยเฉพาะส่วนหัวเนี่ยให้ดูในส่วนของตัวงานอันนี้จะบอกก่อนว่าคันนี้ไม่ได้เป็นแบบ pattern นะครับเป็นแบบมือตัดนะครับซึ่งจะไม่เห็นขอบนะครับแต่ละคันไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบมือตัดบางคนชอบแบบ pattern นะครับแบบ pattern เนี่ยก็ไม่ต้องกรีดบนตัวรถซึ่งการกรีดบนตัวรถเนี่ยช่างโดยชำนาญการของเราเนี่ยยังไงก็ไม่โดนตัวรถอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น pattern จะเห็นตรงขอบตรงนี้แต่ว่าอันนี้ไม่เห็นเห็นไหมครับเพราะว่าขอบเนี่ยเก็บเข้าไปข้างในสวยงามเลยทีเดียว เรื่องของการเด้งเนี่ยก็จะน้อยนะครับแล้วก็การที่มันน้ำมันจะโดนน้ำฉีดแรงๆมันก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่ามันเก็บขอบเก็บมุมเรียบร้อยสวยงามไปหมดเลยนะครับเนี่ยพามาดูเห็นไหมฮะว่าติดส่วนไหนบ้างนะครับมีไฟหน้าฝากระโปรงกระจังหน้ากันชนหน้าแก้มซ้ายขวาหูกระจกนะฮะเบ้ามือจับนะครับเสา AB อย่างนี้นะครับนี่เสา AB เนี่ยติดแล้วนะชิ้นส่วนที่เป็น jet black เนี่ยเป็นรอยง่ายมากซึ่งเคลือบแก้วไม่สามารถทนรอยพวกนี้ได้ ติดฟิล์มใสไปเลยครับแล้วก็ในส่วนของข้างๆนี่ครับตรงประตูนี่ตรงนี้บันไดเราก็ติดนะเห็นไหมอันนี้เราติดแค่ในส่วนของมีที่มีความเสี่ยงเฉพาะบริเวณนี้นะครับเว้ามาถึงตรงนี้เลยนะครับเพื่อให้เวลาขึ้นไม่โดนรองเท้าจะได้ไม่เป็นรอยแล้วก็ลูกค้าเพิ่มมาในส่วนตรงนี้นะครับตรงมือจับภายในแล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะฮะนี่เห็นไหมตรงนี้ติดฟิล์มใสกันรอยแล้วนะเห็นไหมแต่ว่า2ชิ้นนี้4ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สั่งตัดมาจากโรงงานนะครับก็คือมาจากอาร์กติกเลยโดยตรงเลยเนี่ยเห็นไหมมีเบ้ามือจับด้วยนะครับนี่ เนี่ย4ชิ้นนี้ ตัดมาจากบริษัทอาร์กติกโดยตรงเลยเป็นแบบเข้ารูปนะครับภายใน นี่ครับก็เสร็จสิ้นสวยงามมารับรถได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ผลงานอย่างนี้นะครับมีเวลาให้ทำนิดนึงในส่วนของการทำติดฟิล์มใสกันรอยพร้อมกับการเคลือบแก้วเนี่ยนะฮะตัวเคลือบแก้วทำอยู่ประมาณ2วันแต่ฟิล์มใสกันรอยอย่างน้อยต้องมี3วันเพื่อให้สติกเกอร์เซ็ตตัวนะครับเวลาทำเนี่ยทำประมาณครึ่งวันจะเซ็ตตัวอีก2วันนะจะได้ดูเก็บรายละเอียดให้ด้วยแล้วก็เคลือบแก้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้มิกกี้เดี๋ยวสวยลาไปก่อนสวัสดีครับ